ทั้งงานเนี่ย มีจุดโฟกัสอยู่สองจุดนะ
คือ
จุดที่หนึ่งก็คือบนเวที
เออ
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ค่ะ
ชูสามนิ้ว
ค่ะ
เปล่งเสียง เผด็จการจงพินาศ
อืมประชาราษฎร์จงเจริญอืม
ประชาราษฎร์จงเจริญ ขณะเดียวกัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็นำร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา
อืม
สังเกตไหมครับภาษากายของฝ่ายอีวาน่าสาวอินโดน่าจะ น่าจะเข้าใจภาษาไทย
อืม
และเธอน่าจะมีอารมณ์ร่วมไปด้วย
ดูจากจังหวะ
เห็นเธอขยับปากร้องเพลงแสงดาวแห่งศรัทธาตามกับกลุ่มไปด้วย
อืม
สามีเธอจะชูสามนิ้วเธอก็ชูตาม
อืม
สามีเธอประกาศ เผด็จการจงพินาศ สังเกตปากของเธอก็ขยับตามด้วยเหมือนกันนะ
อืม
นั่นก็คือโฟกัสที่หนึ่งแต่ คือคือทั้งงานมีจุดโฟกัสอยู่แค่สองจุด
ค่ะ
ผ่านไปแล้วจุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วตะกี้บนเวทีเห็นคุณธนาธรไหมโอ้โหตอนร้องเพลงนี้อินมาก อืม
ก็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  ในบริบทนั้นน่ะนะ ใน moment นั้น ในความเป็นธนาธรมันต้องเต็มที่
ค่ะ
ไม่เต็มที่ไม่ได้
อืม
เผลอๆจะต้องเกินเกินร้อยด้วยใน moment นั้นนะ
เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหมอืมอืม
ต่อหน้าผู้คนนะโอเค เอาละครับจุดโฟกัสที่สองของงานแต่ง รังสิมันต์โรม
อืมงานแต่งรังสิมันต์โรมกะเจ้าสาวอีมัน
แต่แต่
อืม
แต่มีคนถูกแย่งซีน
คนแซวมีคนแซว
ไปที่ภาพที่หนึ่งก่อน
ไปดูซิว่าเธอผู้นี้เป็นใคร
ไปดูภาพนะ ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า
หนึ่งในผู้มาร่วมงานค่ะสาวสวยคนหนึ่งค่ะ
นี่คือแขกนะครับไม่ใช่เจ้าสาวนะ
เอาดูชุดสีเข้มไงอืม
เธอแขกนะ
ค่ะ
หนูช่อเธอไปร่วมงานแต่งของรังสิมัน
ค่ะ
เธอไปด้วยชุดราตรีสีดำใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะไปด้วยชุดราตรีสีดำ
สีเข้มมั้งแล้วมันมีน้ำเงินน้ำเงินเลยไม่แน่ว่าเป็นสีอะไร
สีเข้ม เข้ม เข้มดำหรือเข้มน้ำเงินเราไม่แน่ใจเอาเป็นสีเข้มก็แล้วกัน
กรมท่าสีกรมท่าแต่พอถ่ายมันดำเพราะดูจากข้างล่างมันก็มีสีน้ำเงินอยู่
สีกรมท่า ครับก็น่าจะเป็นสีกรมท่าน้ำเงินเข้มเข้ม
ใช่ไม่น่า อืม
หนักๆหน่อยสีน้ำเงินหนักๆหน่อย
ค่ะ
ดูสิครับเนี่ยเป็นจุดโฟกัสที่สอง อย่างที่กราบเรียนทั้งงานมีสองโฟกัสโฟกัสที่หนึ่งก็คือบนเวทีเจ้าสาวเจ้าบ่าวโฟกัสที่สองก็คือ หนูช่อนี่แหละ
สวยนะ
อ่ะไปดูภาพที่สองของหนูช่อเธอค่ะ
สวยชุดราตรียาว
อ่ะ
อืมอันนี้ดูไม่ค่อยดำนะสวยสวยมาก
สวยไหม สวยไหม
ต้องบอกว่าสวยมากหุ่นดีด้วยนะคุณช่อเป็นคนสูงหุ่นดีอืม
สวยนะสวยนะ สวยนะ สวยนะ หลายคนบอกโอ้โหหนูช่อแย่งซีนเจ้าสาวเลยนะใจร้ายจริงๆหนูช่อ
อืม
ในเมื่อหนูช่อกล้าใจร้ายกล้าแย่งซีนเจ้าสาวเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ก็จะใจร้ายกับหนูช่อเหมือนกัน
ทำอะไรคะ
ฐานใจร้ายกับเจ้าสาวก่อน
ทำไมคะ
เราจะใจร้ายกับหนูช่อ
อืม
ใจร้ายอย่างไรไปดูภาพที่สามฮะ หน่วยดีนะฮะ คุณผู้ฟังทางวิทยุจินตนาการ ตามเราไปก็แล้วกันนะครับ ภาพที่สาม หนูช่อก็ยังแย่งซีนเจ้าสาวอยู่นั่นแหละ แต่ประทานโทษขณะเดินเข้างาน หรือออกจากงานเนี่ย
เออไม่รู้น่าจะออกจากงานหรือเปล่าจบงานแล้วหรือเปล่าเออ
ออกจากงานหรือเดินเข้างานไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
อืม
เธอถอดรองเท้าเธอหิ้วรองเท้าอะ
เพราะใส่ส้นสูงแต่จริงๆปกติบ่อยไปงานอย่างเงี้ยเจอบ่อยนะแต่งตัวสวยๆพอหลังงานนะก็จะอย่างเงี้ยเพราะว่าใส่ส้นสูงมาแบบมันเมื่อยมากอ่ะอันนี้เจอบ่อยภาพแบบเนี้ย <laughs> เพื่อนๆก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ไหวจริงๆเดินอย่างนี้เลยไปที่รถ
ทีนี้ ทีนี้ปัญหาก็คือ
อืม ใครไปแชะภาพมา ใจร้ายจังคุณนายไปถ่ายมาเหรอคะ
ก็ ก็ก็ก็ใจร้ายกับเจ้าสาวก่อน
คุณนายไปถ่ายภาพมาเหรอคะ
ดังนั้นดังนั้นต้องลงโทษหนูช่อเล็กๆปรากฏว่า
อืมใส่ส้นสูงไงเวลาเดินในนางานนานๆ
ปรากฏว่าน่าจะขากลับนะเธอถอดรองเท้าแล้วเธอก็หิ้วรองเท้าเดินเท้าเปล่าเลย
ธรรมดาคนใส่ส้นสูงจะเจออย่างเงี้ยแหละบ่อยอืม
ชุดสวยสวย อ่ะก็ก็หัวร่อหัวใคร่จับสาระจับประเด็นในเชิงหลักการได้บ้างหรือไม่จากข่าวสีสันเช่นนี้ครับ
อืม
รับทราบกันตามนี้นะครับ
ค่ะ